สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีเมื่อกี้ป้าอ้อยทำคลิปไปแล้วนะ รถโทรมาอีก สั่งทุ่งไว้เพื่อนๆทุ่งจะเอามาอบบอนนี่แหละ ป้าอ้อยว่าจะเอามาอบพุชชิ้นผ้าไงมันไวดี นี่วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอนซี่ที่ป้าอ้อยสะสม ที่แบบว่า F มาตั้งแต่แบบนั่นแหละเพื่อนๆ F มาตั้งแต่รุ่นเท่าๆที่ป้าอ้อยแยกลูกบอนซี่ป้าอ้อยเห็นปะเท่าๆเนี่ยพอสูงต้นเนี่ยเท่าๆนิ้วโป้แล้วก็มีแยกตรงนู้นตรงนี้ความสูงอะประมาณนี้แหละโพจะ กระทั่งมันนิดเดียวนั่นแหละนี่ต้องมาทำไหมนะเพื่อนๆก็วาง <laughs> เนี่ยกระทั่งอีนี้กระทั่งเก้านี่เพื่อนๆที่ป้าอ้อยบอกว่ามีตั้ง3ต้นหนุมานครองเมืองเนาะแบ่งค่ายเพื่อนๆวันนั้นไม่มี ป้าอ้อยก็เลยเอามาให้ดูเนี่ยเห็นปะเนี่ยเขาโตแล้วซื้อมาเนี่ยยังพ้นไอ้นี้นิดนึงเนี่ยเลี้ยงมาครึ่งปีแล้วเพื่อนๆตั้งแต่ปีกายนี่เห็นปะจ๊ะนี่หนุมานครองเมืองนี่ที่ป้าอ้อยมีสะสมไว้ แล้วก็นี่ยักษ์กูเปลันนี่ก็เหมือนกันนี่มาเปลี่ยนกระถางแล้วครั้งนึงแต่ดินคงไม่ค่อยดีเนี่ยดูนะกระถางดำบื้อๆแล้วมันยุบนะเพื่อนๆแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่เนี่ยเพิ่งจะได้เท่าเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเลี้ยงมาครึ่งปีแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าป้าอ้อยตั้งไว้ข้างนอกด้วยเพื่อนๆบอนซี่ถ้าไม่มีตู้อบมันก็โตช้าเนาะนี่ก็คือเลี้ยงเนี่ยแหละ กินลมห่มดาวเอาเองอะเพื่อนๆประมาณนั้น เพิ่งจะมาใส่ไอ้ตู้อบได้สักเดือนก็ว่า2 เดือนมั้งพอลุงเพิ่งมาทำให้แล้วก็อันนี้ก็คือมหายมยักษ์ นี่คือมหายมยักษ์นะจ๊ะที่ป้าอ้อยแบบว่านั่นแหละสะสมเนาะเพื่อนๆนี่เก็บไว้ จะมารุ่นเดียวกันเอฟมาไล่ๆกันเลยจ้ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือพีเพก ที่บอกว่าพีเพกเป็นอันนี้ใช่พีเพกเป็นน้องของทศกัณฐ์จริงๆจ้ะพระอินทร์ส่งมาเกิดเป็นน้องของทศกัณฐ์แต่ให้แปรพักไปอยู่กับพระรามจ้ะพีเพกจะมีตายั่งรู้อนาคตรู้ทุกอย่างเพื่อนๆนี่เห็นไหมจ๊ะนี่คือพีเพกถูกต้องเพราะมี เพื่อนๆแนะนำมาพีเพกเป็นน้องทศกัณฐ์ใช่เป็นน้องทศกัณฐ์จริงๆจ้ะแต่ทราบว่ามีพักกับพระราม อันนี้อยากปักลั่นเพื่อนๆนี่ใบไม้มันร้อนเพื่อนๆเนี่ย ใบไม้ตอนแรกๆมันก็เป็นข้าวๆน้อยๆน้อยๆแล้วนี่มันก็ป้ายมาเองนี่มันมีลูกเลยเพื่อนๆ <laughs> นี่ต้นนี้นะถามว่าเพื่อนๆว่าทำไมมีลูกไวมีอะไรไวแล้วอีพวกนี้มันไม่มีลูกเพราะว่าป้าอ้อยก็ซื้อตามน้าหมายเพื่อนๆตอนนั้นซื้อมาต้นเหล็กก็ป้าอ้อยบอกแล้วเนี่ยสูงเนี่ยสูงเท่าเนี้ยแผ่นอันนี้แหละมีใบเท่าเลียนบาทแค่ใบซ่องใบเท่านั้นเองเราก็มาเลี้ยงเอาข้าวไม้นะได้กิน แล้วก็เนี่ยอันเนี้ยป้าอ้อยซื้อมาต้นใหญ่ไอ้แบบนี้ป้าอ้อยก็ซื้อพีเพกมันจะจำได้ว่า มัน200หรือ250นี่แหละจ้ะมันจะแพงกว่ากู้เปหลันกู้เปหลันนะร้อยลักร้อยร้อยกว่าใช่แล้วอันเนี้ยป้าอ้อยซื้อมา300ตอนนั้นเนี่ยต้นเถาพีเพกเนี่ย จะเล็กกว่านี้อีกนะจ๊ะเนี่ยนั่นแหละป้าอ้อยก็ถึงได้มาเล่าให้ฟังว่าค่าย ป้าอ้อยซื้อมาก็ซื้อตามหน้าไม้เพื่อนๆใครที่ซื้อบอนซี่ซื้อตั้งแต่เล็กไม่มีตู้อบ ก็จะเป็นประมาณของป้าอ้อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าให้ดีถ้าซื้อมาให้ใส่ถุงอบมินิก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีตู้อบใหญ่เพื่อนๆถ้าเรามีน้อยนะก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้ที่เอามาให้ดูแล้วป้าอ้อยก็จะมาเปลี่ยนกระถางจากนี้เนาะมันแล้วแต่ถ้าเราซื้อต้นใหญ่มันก็จะได้ใหญ่ไหวมีลูกมีเต้าไหวถ้าเราซื้อต้นเล็กเนี่ยแหละมันต้องเลี้ยงต้อยนี่เชื่อไหมเราเนี่ยครึ่งปีแล้ว ซื้อตั้งแต่ปีกายอ่ะ ก็ช่วงเดือนนั่นแหละพฤศจิกาธันวาน่ะมันครึ่งปีไหมนะนี่เมษาแล้วนั่นแหละ ที่ก่อนจะมาพูดเนี่ยป้าอ้อยไปไล่ดูมาก่อนน่ะ <laughs> F ของไข่ของไข่แล้วป้าอ้อยก็เอามานับไล่ๆกันไงเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อันนี้มีนามว่ายักษ์สถาซูนนี้ก็เหมือนกันเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ เนี่ยต้นเหล็ก ป้าอ้อยก็ต้องมาหนะเรียงเอาอย่างนี้แหละเนี่ยถ้ากัดซี่แบบนี้ดีแล้วก็จะแพงหน่อย ถ้าไม่กัดซี่เลยก็จะถูกหน่อยข้องเขาเอาค่ายตามน้าหมายทางนั้นเพื่อนๆข้องซ้วยย้อมแพงข้องไม่ซ้วยก็ย้อมถูกเนาะ นี่ป้าอ้อยมาเล่าให้ฟังนี่มีสถาซูน มาแล้วต้น แล้วนี่ต้นหนึ่ง ไม่รู้ป้ายชื่อให้เพื่อนๆนี่จนลูกออกเลย ลูกออกมาซ่องต้นเลยเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยไม่รู้นะจ๊ะว่าต้นอะไรแต่เริ่มกัดซี่นะ เนี่ยไม่รู้มันคือต้นอะไรนี่มีรากเห็นปะเพื่อนๆนี่คือหนึ่งต้น อันนี้คือหนุมานถวายแว่นของป้าอ้อยเองอันนี้คือของป้าอ้อยเองเลยป้าอ้อยผ้าชินนะจ๊ะอันนี้งานผ้าชินของป้าอ้อยเอง ใช่แล้วป้าอ้อยก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมันไม่ยอมขึ้นพอป้าอ้อยมาใส่ตู้ มันขึ้นเพื่อนๆมันอยู่ในดินฟังอยู่ในดินเนี้ยอยู่เป็น2 เดือนนะเพื่อนๆช่วงนั้นหนาวเมื่อจะผ้าช่วงเดือนธันวา ผ้าเดือนธันวาแหละป้าอ้อยจำได้มันไม่ขึ้นหรอกพอมามีไส้ทุ่งอบทุ่งอะไรมันถึงได้ขึ้นหนุมานถวายแว่น มีมาไล่ต้นนะถวายแว่น มีนี่ต้นหนึ่งนี่เห็นไหมเพื่อนๆมี3 ต้นของป้าอ้อยนี่อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ นี่ ผ้าเป็น10เพื่อนๆมันลอด3 ต้นหนุมานถวายแว่นเนี่ยเพื่อนๆป้าอ้อยก็จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไปคงจะไม่ได้แบ่งปันนะ หนุมานถวายแว่นแท้มันห้ายากเพื่อนๆมันไม่ค่อยมีใครเอาออกมาค่ายนะจ๊ะไม่มี อันนี้อะไรวะอ๋ออันนี้ก็โจโฉของป้าอ้อยเองจ้ะที่เลือดต้นขี้เล่จ้ะเพื่อนๆอ่ะก็ผ้าชิ้นผ้านี่เห็นปะ ชิ้นแม่นี่ยังไม่รู้อยู่ไหนเลยจอมผ้าป้าจอมแบบนี้นี่นะจ๊ะโจโฉ เอาไว้ก่อน แล้วส่วนอันเนี้ยยักษ์อะไรสักอย่างไม่รู้จะเป็นอสูรนิ้วเพชรหรืออะไรจำไม่ได้ปลายให้ นี่เอฟมาพร้อมกันเนี่ย
ไว้ไหน
เอาไว้ข้างในเอฟมาพร้อมกับนางกากนาซูนเพื่อนๆนี่นางกากนาซูนเนี่ยเอฟมาพร้อมกันนะแล้วก็ไอ้ยักษ์อันเนี้ยยักษ์อะไรไม่รู้แล้วก็มีองคตทื่อซ่าน เนี่ยเอฟพร้อมกันนี่เลี้ยงมาครึ่งปีเลยจ้ะ เอฟมาตั้งแต่เดือนอันนั้นแหละอะไรนะ ตุลาพฤศจิกาเดเอฟมาพร้อมกันเลยจะเอามาเปลี่ยนนี่เห็นป่ะเนี่ยซี่ต้นเนี่ย
เอาขึ้นแล้ว
อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรเพื่อนๆไปซื้อปลากระป๋องสิบอกพลอยไปซื้อปลากระป๋อง
กินข้าวก่อน
นี่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่แหละบอนซี่
อย่างเดียวเหรอ
ถ้าเราซื้อจะกินอะไรก็ไปนั่นแหละเป็นน้องฉันไปคุยกัน เนี่ย เราก็จะเนี่ยพอเลี้ยงมามันก็จะโตขนาดนี้สำหรับป้าอ้อยมาพูดถึงสำหรับคนที่ไม่มีตู้ อบบอน เพื่อนๆนี่แหละเราก็จะต้องมานะเอาหน่อยให้มันก็จะโตช้าใครที่มีตู้อบมันก็จะโตไวเพื่อนๆแล้วอันนี้ก็หมายเป็นไม้แยกนอกของป้าอ้อยเองอันนี้เกศจุฬามณีเนาะเพื่อนๆนี่ได้มาในนามเกศจุฬามณีเป็นบอนกาบจ้ะบอนกาบบอนแข้งมีตั้งแต่เด็กบอนเก้านะจ๊ะห้ายักษ์ใครสนใจป้าอ้อยมีแบ่งปันนะแต่ตอนนี้แม่กำลังมีดอก ป้าอ้อยจะผสมอยู่คืนสองคืนเนี้ยดอกกำลังบาน แล้วอันนี้ก็คือมังกรทองเพื่อนๆนี่บอนเก้าสวยนั่นแหละชอบ บอกเลยชอบใบยาวๆแดงๆป้าอ้อยจะมาเปลี่ยนกระถาง ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูว่าสะสมอะไรบ้างประมาณนี้ยักษ์เยอะแล้วซื้อต้นไม้เล็กๆอ่ะต้องใช้เวลาแค่ไหนห้องทูกเราก็เลี้ยงนานหน่อย เลี้ยงนานหน่อยแต่เราก็ได้ดูว่าเขาโตขึ้นมาพัฒนาการเขาเป็นแบบนี้แบบนี้ก็หลุนไปเรื่อยๆอุ้ยเรื่อยๆแบบเพื่อนๆ ถ้าซื้อต้นใหญ่ไปมันก็สวยเลยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ป้าอ้อยก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง แล้ววันนี้ป้าอ้อยก็ ยกไว้นู้นให้หน่อย ค่อยๆยก ยกไปทางโน้นแล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูไอ้นี้ เนี่ยยอมสละเลยนะกุไปลันเนี่ยซื้อมาตั้งแต่เด็ก ซื้อมาตั้งแต่เด็กก็น้อยเลยเพื่อนๆป้าอ้อยก็จะอยากจะรู้ว่า เขาจะไอ้นี้ มีรูปร่างยังไงได้ใส่ถุงมือก่อนเพราะเดี๋ยวคายคล้อง นี่เพื่อนๆเดี๋ยวคายคล้อง ว่าเขาจะมีหัวไหมเนี่ยป้าอ้อยซื้อมาเป็นบอนชิ้นผ้านะยักษ์กูเปลันเนี่ยเข้ายุบไปแล้วเข้าโพขึ้นมานะจ๊ะเพื่อนๆตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เขายุบแล้วเขาโพขึ้นมาป้าอ้อยก็เลยอยากจะรู้ว่าเขามีหัวไหมมีลูกไหมเนี่ยอาจจะเป็นที่ดินของป้าอ้อยไม่ดีตอนนั้นก็คูดน้าดินอันนี้แหละแต่บอนซี่ก็อยู่ได้ให้บอลลากก็เดินดีเนี่ยเพื่อนๆนี่เห็นปะ ลากก็เดินดี แต่ดูทรงแล้วต้นเหล็กก็หัวก็ไม่น่าจะใหญ่หรอกเพื่อนๆเพราะว่าดูแล้วเจ้าป้าอ้อยจะมาเปลี่ยนดินให้ แต่ในเมื่อจะเปิดแหละป้าอ้อยจะแบบโอ้โหเพื่อนๆผิดคาดว่ะ ป้าอ้อยจะบอกว่าหัวเขาใหญ่แท้มีนอด้วยอะ มีน้ำไหมในนี้พ่อยืมล้างน้ำหน่อย โอ้ยนี่เพื่อนๆผิดคาด <laughs> เพื่อนๆใหญ่กับลูกมาโยม แล้วอ้อยจะบอกว่าเคี้ยวเยอะมากเลย นี่บอนซี่อันนี้ของป้าอ้อยเองก็ธรรมดาเนาะก็เลี้ยงมาตั้ง6 เดือนครึ่งปีแล้วเพื่อนๆเนี่ยบอนนี่ โอ้โห นี่พิษคาร์ดนะจ๊ะป้าอ้อยนึกว่ามันเล็กๆเลยนี่ถ้าไม่ลือไม่รู้เลยนี่กุเปหลันของป้าอ้อยต้นนี้ไม่ได้แบ่งปันให้ใครนะจ๊ะที่ป้าอ้อยแบ่งปันให้เพื่อนๆคือคลิปเมื่อวานนะป้าอ้อยก็เอฟเข้ามาจ๊ะนั่นแหละนี่เห็นป่ะเพื่อนๆมีหัวใหญ่โอ้ยพอดีเลยเดี๋ยวเปลี่ยนก็จะได้ไอ้นี้อ่ะจบของเรื่องการปลูกบอนซี่ตั้งแต่เด็กนะจ๊ะเขาจะมีพัฒนาการยังไงสำหรับคนตังน้อยทุนน้อยก็ซื้อได้ถ้าทุนใครน้อยก็ซื้อของป้าอ้อยได้นะของป้าอ้อยก็มีต้น100 กว่าบาท200ก็คือใหญ่เลยสวยเลยเหมือนกันเพื่อนๆแล้วนี่ย่างที่จะมาอวดวันนี้นี่ แตกแล้วนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือแม่จ้า แม่ก็คือเมืองไม้เพื่อนๆเมืองไม้ใบซี่แดงเป็นบอนใบกลมแต่นี่มันโสมเพื่อนๆ <laughs> มันโสมนี่ลูกออกแล้วลูกออกแล้วนี่ฟักนี่เห็นป่ะจ๊ะเพื่อนๆนี่ได้แล้วเนี่ยจะบอกว่าป้าอ้อยไม่เห็นหรอกเมื่อเช้าเห็นมันเขาข้าวป้าอ้อยก็เพิ่งจะเอาทุ่งมาพูดเมื่อเช้าที่ไหนได้นี่เขาล้วงอยู่เนี่ยเกลื่อนหมดเลยนะเนี่ยเพื่อนๆไม่รู้มันจะขึ้นว่าป้อยมันตามมีตามเกิดนะไม่ขยับป้อยค่ะนี่เพื่อนๆจะให้ดูนี่คือลูกเมืองใหม่ แม่เป็นเมืองใหม่พ่อเป็นซ่องฟังโค้งนะเขี้ยวเอาพ่อก็หลายจุดแต่เป็นซี่เขี้ยวจุดแบบนี้แม่ก็เป็นใบกลมพ่อมันจะเป็นใบไทยเนาะ เพื่อนๆนี่คือเมืองใหม่ ได้แล้วเพื่อนๆฟักแตกแล้ว เรียบร้อยแล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่ราคาร้อยกว่าบาทอาจจะมี200 กว่าบาทมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแหละเพื่อนๆ ไม่ส่งนะจ๊ะ ค่ายเราไม่ส่งส่งวันจันทร์ที่17เลยเพื่อนๆ ไม่เป็นไร ป้าอ้อยเลี้ยงให้เดี๋ยวจะให้กินไข่ด้วยรอบนี้เพราะว่า สงกรานต์นี้ว่าจะ ลื้อเลอะแล้วก็จะบำรุงไข่ไข่ที่บอนซี่ยังฝากป้าอ้อยอยู่เดี๋ยวป้าอ้อยก็เลี้ยงใส่ไข่ใส่ปุ้ยให้เสร็จนะจ๊ะเพื่อนๆจ้านี่ป้าอ้อยมีมาแบ่งปันตอนที่หนึ่ง อึ่ง เพื่อนๆ อึ่งสยามนี่ อึ่งสยามมีไล่น้านะจ๊ะเพื่อนๆพูดตามแม่ค้าที่ซื้อเข้ามาเพื่อนๆอึ่งสยามมีไล่น้า เขาบอกมีน้าแดงน้าไหลป้าอ้อยก็ถามว่าอึ่งสยามใช่มันมีไล่นะไม่รู้ว่าลูกอึ่งลูกอึ่งหรืออึ่งแล้วแต่เพื่อนๆแต่อึ่งสยามแต่น้าดุเพื่อนๆน้าดุอันนี้มีน้าแดงน้าเขี้ยวน้าลาย หู้เฮ้อรูปร่างมันก็เหมือนอึ่งจริงนะเพื่อนๆนี่ให้มาจาก อึ่งสยามอึ่งสยามต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาท150 บาทว่ายังไงจ๊ะ
เอาแกะให้มาเอาเตา
ตูน เอาหม้อไฟให้ป้าแกะหน่อย นั่นน่ะที่ชาร์จไว้นั่นน่ะ ก๊อฟ
ครับ
บอกป้าแก้ด้วยถ้ามีกระชายพี่อ้อยซื้อครึ่งโล ไม่เอานั่นแหละเอาไว้แลกกับกระชายกระชายเท่าไหร่ไม่เอาตังค์บอกป้าแก้ว่าไม่เอาตังค์ เอาไปเลย บอกป้าแก้ว่าถ้ามีกระชายป้าอ้อยเอาครึ่งโลค่ายเท่าไหร่
แม่ไส้ของเราใช่เปล่า
ฮะไส้ของเราเอาแต่ตัวให้เข้า อึ่งสยาม150 บาทจ้า
เอากระชายใช่ไหมครับ
เอากระชายครึ่งโลไม่เอาตังค์ไอเนี้ย
ครับ
ครึ่งโลเท่าไหร่ก็บอกป้าแก้มาใหญ่อู๊ดเขาซื้อบอกงั้น
ครับ
นี่จ้ะเพื่อนๆเรามาค่ายกันต่ออันนี้คืออึ่งสยามต้นที่หนึ่งนี่นะจ๊ะ ต่อไปอึ่งสยามต้นที่สองอันนี้สีชมพูจะน้อยหน่อยจะเคี้ยวปี้เคี้ยวอีลี่เลยเพื่อนๆ อันนี้เบอร์สองอึ่งสยามเบอร์สอง150 บาทนี่เพื่อนๆอึ่งสยามเบอร์สองนะ นี่150 บาทนะจ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะจ๊ะที่หลักจ้านี่150 บาท ต่อไปอึ่งสยาม อึ่งสยาม อึ่งสยามต้นนี้เบอร์3อันนี้จะดุขึ้นมาอีกหน้าเข้มเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเลยเพื่อนๆก็150 บาทแต่ป้าอ้อยข้อเคียนเบอร์3นี่เบอร์3 150 บาทนะจ๊ะ
ซื้อที่ไหนอ่ะ
อึ่งสยามนี่นะเพื่อนๆเนาะนี่เห็นไหม
อยากกินหมูยอทอดนะพ่อซื้อมาด้วยถ้ามี
นี่ เห็นไหมจ๊ะก็ไปก็พอสิ จะได้ไปเลือก
ไม่ไป
แล้วแต่นี่นะจ๊ะต้นที่3
หนูอยากกินหมูยอถ้ามีก็ซื้อไม่มีไม่เอา
ต่อไป ไอ้นี้ เพื่อนๆอันนี้อะไรวะที่ค่ายแบบหวานตัวใหญ่ๆเขาเรียกต้นอะไรนะอ๋อนพเก้าเพื่อนๆอันนี้นพเก้า กัดเรื่องนะน้าเรื่องไม่ใช่น้าข้าวนะจ๊ะ กัดเรื่องอุ้ยอันนี้ข้าวมีซ้ำซี่เลยเพื่อนๆซ้ำซี่เลยนพเก้าต้นนี้กัดซ้ำซี่เลยป้าอ้อยข้อที่180 บาทเพื่อนๆนี่วันนี้โปรโมชั่นเพื่อนๆโปรโมชั่นสงกรานต์ป้าอ้อยจัดที่จะพยายามให้ที่หลักร้อยกว่าบาท นี่นะจ๊ะ ไปช่วยพ่อทำเมนูสิไปตักน้ำให้หน่อยหิวน้ำมากเลย นี่180 บาทนะจ๊ะนพเก้านพเก้านะเรื่องนี้นะนี่180 บาท อึ้งเนี่ยมันมีซ่านต้นก็จริงแต่มันมีหน้าชมพูหน้าชมพูเขี้ยวอันสุดท้ายหน้าออกสีน้ำตาลเยอะนะจ๊ะเพื่อนๆต้องดูให้ดีเลือกให้ดี อันนี้นพเก้า กัดซี่ เพิ่งจะเข้าๆแต่โหงิกสวยดีเรื่องไม่ชัดนี่เป็นปลายใบเท่านี้เพื่อนๆ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อ150 บาทนะอันที่เรื่องสวยน้อยข้อ180อันนี้เรื่องสวยน้อยน้อยข้อที่150แต่ก็เรื่องนะเห็นปะเนี่ย นี่กัดซี่แต่ก็มีปลายใบทุกอันเลยแต่ว่าด่างน้อยแต่ใบล้างด่างเยอะ เพื่อนๆนพเก้าต้นนี้ อุ้ยนพเก้าสวยนะเมื่อวานก็เห็นนี่นะต้นใหญ่เห็นไหม150 บาทเอาไปเลี้ยงต้อยเอานี่ที่ป้าอ้อยซื้อมาบรรดายักษ์เล็กกว่านี้ไล่เท้าเพื่อนๆอันนี้ป้าอ้อยเลี้ยงให้เป็นไซจะใส่ตั้งแม่อยู่แล้วจ้ะ ข้อกินน้ำ
ช้าง ช้างกินน้ำ
ชื่นใจ
ช้างน้ำ
นี่นะจ๊ะ ต่อไปนพเก้า นพเก้าต้นนี้มันเป็นสีชมพูอ่ะเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นน้ำชมพูนี่มันมีเรื่องกับชมพูชมพูจริงๆดูสินี่ให้ดูนี่อ้าวนี่มันจะลูกมันนะไม่ใช่ใบเบี้ยเพื่อนๆอันนี้มีลูกนี่เป็นน้ำชมพูอุ๊ยอันนี้แป๊กฮะ มันมีกี่น้าเขาว่ามันมีไร่น้านพเก้าเพื่อนๆอันนี้น้าชมพูนะจ๊ะน้าชมพู เห็นปะสีชมพูนะเนี่ยสีชมพูนี่นพเก้า นพเก้าต้นที่3ปล่อยข้อที่180เพื่อนๆ180นพเก้า180อุ้ยเพื่อนๆมีน้าชมพูมีลูกด้วยนะเนี่ยนพเก้าต้นนี้ อ้าวนี่อุ้ยเอาไปเลี้ยงเอาเองเนี่ยเลี้ยงร้อนแล้วปะอ้อยเลี้ยงให้จนเป็นใส่จะตังแม่เพื่อนๆเป็นสาวอายุถ้าเป็นคนก็เพิ่งจะ20ประมาณนั้น เรามาต่อเพื่อนๆนางสุชาดาเพื่อนๆอยู่ตับ พระเวสสันดรตับอะไรอะตับชาดกสักอย่างนั่นแหละ นางสุชาดาเพื่อนๆจะเป็นนางเรียบร้อยเรียบร้อยง่ายๆเป็นบอนเก้าจะบอนมีตับนะเพื่อนๆนี่นางสุชาดาป้าอ้อยข้อที่200อ๋อ250เขาเขียนไว้เมื่อวาน250เพื่อนๆไม่แพงใส่แม่พันธุ์แล้วเนี่ยไปใส่แม่พันธุ์แล้วนะจ๊ะ ไม้มีหัวแล้วจ๊ะนางสุชาดาถ้าบอกแล้วถ้าค่ายตามน้าหมาอยู่แล้วเพื่อนๆจ้าถ้าเกิดว่าหมายเริ่มมีหัวมีหัวป้าอ้อยจะบอกเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมยักษ์กูไปร้านป้าอ้อยต้นเล็กกันนี้เห็นหัวอย่าง นั่นแหละเลเต้นะเพื่อนๆให้ดู อึ๊บ อันนี้ล่วงลาด ร่วงรัดเสน่ห้าร่วงรัดท่านล่วงผู้รอเล่าล่วงรัดเสน่ห้าคือใครไม่รู้ไม่ได้ยังไม่ได้ศึกษาประวัติตอนนี้กำลัง ฟังรามเกียรติ์ฟังทุกวันเพื่อนๆตามฟังทุกตอนฟังจบแล้วจบอีกฟังอีกอยู่นะสนุกดีเพื่อนๆแต่ตอนเด็กๆกันมันมีที่มันเป็น อะไรข้องจ่าทิ้งจ่าที่มันมีไอเนี้ยเนาะใช่ไหมที่มันเป็นการ์ตูนนะป้าอ้อยดูอยู่นะเด็กๆเนี่ย นี่มากระทืบรถ มันน้าไปป้อยวัดนะถ้ามี นี่นะจ๊ะเฮ้ปะจ๊ะนี่เนาะล่วงลาต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250ใส่แม่พันธุ์แล้วจ้านี่ใหญ่ๆอวบๆเพื่อนๆอึ๊บ เดี๋ยวขยับไม่ถึง อึ๊บโอ้โหข้านี่ยืดอึ๊บเลยนะ อึบมาต่อ เห็นพุงป้าอ้อยป่ะ <laughs> ร้อนวันนี้เริ่มมืดเลย อันนี้ซ่องฟังโค้งจ้า อุ๊ยซ่องฟังโค้งนะแดงนะจ๊ะที่รักจ้า นี่ดูใบแดงดุสวย ไม่ใช่น้าเขี้ยวมันข้องป้าอ้อยนะจ๊ะ เนี่ยซ่องฟังโค้งรูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ ใบยิ่งใหญ่ยิ่งสวย เป็นบอนใบหน้าเพื่อนๆ ใบหน้าใบเขาจะห่อขึ้นเนี่ยนี่ทำไมมันหุบลงนี่เพื่อนๆห่อๆอย่างนี้เนี่ยห่อๆขายเมืองไม่ แต่ใบเขาจะเป็นใบไทยเพื่อนๆนี่ ซองฟังโค้งต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่ซองข้อที่150 บาทซองฟังโค้งบอนเก้าจ้าห้ายักษ์ชื่อก็ดีสวย ใบไม้นี่นะแดงออกมาแล้วนะจ๊ะ แต่ป้าอ้อยชอบน้าเขี้ยว <laughs> ซองฟังโค้งเท่ากับ150 บาท วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาเอาใจสำหรับคนทุนน้อยตังน้อย ก็ค่ายตามราคาบอกแล้วค่ายตามน้าหมายจ้ะเพื่อนๆจ้า เราก็ไม่ว่ากัน ต้นนี้เอามาค่ายอีกเพื่อนๆป้าอ้อยแนะนำยากให้มีเพื่อนๆเพราะมันเป็นบอนที่สวยลาหู้อมจันทร์จ้ะค่ายวันนี้นะเราจะไม่เอามาค่ายซ้ำแล้วนะจ๊ะเพราะว่าป้าอ้อยจะเอาไปเลี้ยงเองแต่ก่อนป้าอ้อยมาค่ายโหต้นใหญ่ใบกลมแล้วเขาจะกัดด่างสวยมากส้มก็เป็นลาหู้อมจันทร์เลยเพื่อนๆมาสวยจริงๆลาหู้อมจันทร์มีหู้ใต้ใบนะจ๊ะ หู้ดุหู้หน้านี่เพื่อนๆลาหู้อมจันทร์ต้นนี้อยู่ที่ ซอโอ้มาหวานค่าย280เลยเหรอ ค่ายแพงไปฮิ250เพื่อนๆป้าอ้อยข้อที่250บางทีมันเยอะป้าอ้อยอาจจะจำซับซ้อนดูใบโพยไปไม่หมดว่าซื้อต้นเท่าไหร่เพื่อนๆอาจจะผิดพลาดป้าอ้อยข้อโทษข้อที่250นะจ๊ะลาหูอมจันทร์ เมื่อวานขายไป280ป้าอ้อยรีบด้วยไงเมื่อวานเนี้ย มันวุ่นวายงานมันไล่ย่างเพื่อนๆเลย บางทีก็ข้อโทษข้ออภัยแต่ยังไงป้าอ้อยก็ลดให้อยู่แล้วบางคนที่นั่นได้ข้อลดได้ไหมถึงไม่ลดป้าอ้อยมีข้องแถม ข้องแถมป้าอ้อยไม่ใช่ว่าไปซื้อลูกไม้ต้นละ10 บาท20ที่ไม่มีซี่อะไรมาแถมให้เพื่อนๆนะจ๊ะ ป้าอ้อยนี่แถมเป็นกระถางบางคนนี้ซื้อหลักพันกระแถมกระถาง8 นิ้วไปเลยนะเพื่อนๆมีหัวมีอะไรไปเลยนะกัดซี่ซ้วยไปนะบางคนนี่ก็ได้ไอ้ต้นที่แบบป้าอ้อย เลี้ยงแล้วไม่มีใครซื้อเนี่ยไอ้100 กว่าบาท200ป้าอ้อยก็แถมแบบนั้นให้เลยนะจ๊ะไม่ใช่ว่า ไม่มีใครแถมอย่างป้าอ้อยหรอกจริงเชื่อได้เลย หรือใครที่เคยได้ของแถมอะเมนมาบอกหน่อยบางคนนะสั่งป้าอ้อยนะ ป้าอ้อยเอาต้นนั้นต้นนี้ต้นนี้ต้นนั้นแล้วป้าอ้อยว่ามันไม่สวยไม่ส่งให้เขาหรอกแต่เฮงเขายากได้เขาซื้อเยอะป้าอ้อยก็แถมต้นนั้นให้ไปเลยนะเพื่อนๆเอาให้เข้าไปเลี้ยงเองพอป้าอ้อยเลี้ยงไม่นี่มันเป็นอย่างนี้นะ ต้นนั้นนะที่ป้าอ้อยแถมไปอะราคาก็พูดถึงว่าป้าอ้อยได้กำไรแค่20 บาทต้นนั้นป้าอ้อยก็ยังเอานะต้นละ200นะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าป้าอ้อยมาแถมกะหรี่กะลาด ถ้าว่ากำไรไม่ได้ได้เยอะบอกให้ฟังจริงๆ ป้าอ้อยอะ แถมแบบนั้นเลยไม่ใช่ว่าโอ้โห นี่มาเรามาต่ออีกอย่ามาพูดมากอันนี้อะไรนะอะไรนะ อ๋อปราสาททองจ้ะเพื่อนๆปราสาททองแต่อันนี้มันใหญ่กว่านั้นนะปราสาททองฟอร์มนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่230เพื่อนๆพอมันสวยมันเป็นเศร้าสะพังแล้ว ถ้าป้าอ้อยก็จะค่ายแค่วันนี้แล้วปราสาททองพอเมื่อจะค่ายหมดแล้วมีอยู่5-6ต้นหมด เลือดต้นนี้สุดท้ายจะข้อไว้ทำเป็นแม่พันธุ์แต่ถ้าใครซื้อก็จะค่ายจ้ะพอป้าอ้อยไม่ค่อยได้เน้นหรอกบอนแบบนี้ป้าอ้อยจะเน้นพวกบอนที่มีตับมากกว่าที่จะสะสมตับไก่ตับคุณช้างคุณแพนตับรามเกียรติ์ตับ อะไรอะนางสุชาดาอะไรอะไรเงี้ยตับพวกเนี้ยป้าอ้อยจะเน้นตับจะห้าให้ครบประมาณนี้ป้าอ้อยก็เลยไม่ค่อยซีเรียสแต่ถ้าไม่มีใครเอาก็จะเลี้ยง นี่เมืองใหม่นี่ที่ป้าอ้อยได้ลูกไปเมื่อกี้เห็นเพื่อนๆก็บอกเลยเขาสวย เนี่ยแต่ถ้าเกิดเขาอยู่ในตู้อบเขาจะแดงเชดแดงเปรตเลยนะจ๊ะนี่เพื่อนๆเมืองใหม่ต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่200 บาทจ้าเมืองใหม่สวยแข็งแรงใบกลมใบหน้าหมายสวยเพื่อนๆเมืองใหม่200 บาทนี่ใครจะรับ แล้วอันนี้อีกหนึ่งต้น ที่จะเอามาค่ายก็คือยักษ์เก้ายักษ์โบราณ เนี่ย วันนี้จะเอามาค่ายอีกรอบนึงนะถ้าไม่มีใครเอาไม่ค่ายเหรอจ๊ะแต่ไม่มีหู้ ยักษ์เนี่ยป้าอ้อยว่ามันจะเป็นสาวสัตลุง เนี่ยเพื่อนๆยักษ์โบราณจำชื่อไม่ได้เขาบอกว่ายักษ์เก้ายู่มานานมานมมานืดเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็จะไม่ลดราคาจ้ะพอรับมาแพง ต้นนี้ข้อที่280 บาทนี่ใบแบบนี้เลย ไม้มีหัวจ้ะไม้มีหัวไม้นอกตู้นี่เพื่อนๆนี่นะจ๊ะยักษ์โบราณแบบนี้อันที่จริงเข้ากระเท้าฝ่ามือป้าอ้อยแหละใครจะรับต้นนี้280จ้ะ สุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็อุ้ยยังขอโทษ เลือดซ่องต้น เนี้ยตั้งใจเอามาให้คุณนาที่จอง เรือลาหุ้นป้าอ้อยอ่ะที่จองไว้3ต้นที่ป้าอ้อยนั้นอ่ะใช่ปะนั่นแหละเอามาให้ดูป้าอ้อยจะบอกว่าเรือนลาหุ้นป้าอ้อยไอ้นี่มันทึ่งข่าวสู้คิดป้าอ้อยใส่ตู้อบไว้ ไม่ได้เปิดใบไม้หมดเลยจ้ะคุณนาจ้าตอนนี้ป้าอ้อยก็เลยไปเดินห้ามาให้เนี่ยเรือนลาหุ้นนี่เรือนลาหุ้นจริงๆแถมกัดซี่ซ้วยแล้วด้วยเรือนลาหุ้นแต่ราคาก็จะแรงน้อยแต่มันเป็นไม้มีหัวไงจ้านะ ใช่ข้องนู่นอ่ะมันก็มีหัวจริงพอนู่นผ้าชิ้นออกมาให้หัวใหญ่ใช่ไหมแต่ของนู่นต้นมันเล็กมันเล็กกว่านี้ไงเพราะไม้นู่นเพิ่งโตแต่ไม้เนี้ยมันเป็นไม้ที่แบบไม้แก่แล้วจ้ะ นู่นได้มาซ่องต้นเรือนลาหุ้นเนี่ยนู่นค่ายที่220หนาถ้าหนาจะรับก็ทักมาถ้าไม่รับถ้ามีคนอื่นเอานู่นทักก้อนนะนู่นให้เขาก็ให้เขานะนู่นจะรอหนาเนาะพอหนาคงจะดูคลิปนู่นแหละ นู่นข้อ230เนี่ยกัดซี่ซวยขนาดนี้เลยใส่แม้พันได้แล้วมันมีหัวหนา เรือนลาหุ้นเนี่ยเป็นหมายมีหัวดูการสิใหญ่หน้าใหญ่โตขนาดนี้แล้วนี่เรือนลาหุ้นจ้ะนี่เห็นไหมจ้ะดูนี่นะ นี่เรือนลาหุ้น มีซ่องต้นต้นละ230 บาทจ้า 230เรือนลาหุ้นไม่ได้ได้มาถูกนะได้แพงนะไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นไม้ รูปร่างเหมือนหกลงหรือจะถูกไม่ถูกหรอก230จ้ะทั้งสองต้นเลยเพื่อนเพื่อนหนาๆทั้งไร่พอดีป้าอ้อยมาลงคลิปจำไม่ได้ว่ามีลายต่อกันหรือเปล่าชื่อลายอะไรก็ไม่รู้230ถ้ารอข้องป้าอ้อยน่าจะไม่ได้ <laughs> ที่บอก ใบไม้หมดแล้ว <laughs> ต้องรอนอกมันขึ้นไหมป้าอ้อยขอโทษขอโทษจริงๆก็นั่นแหละถ้าเรารู้นี่นะจ๊ะนี่รับได้ไหมถ้ารับได้ก็คู่นี้นะจ๊ะเอาละสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะจ๊ะเพื่อนๆใครที่เอฟไม้ต้นเล็กๆก็ค่อยๆเลี้ยงไปอย่างน้อยๆก็ได้รู้อะได้รู้พัฒนาการของเขาว่าเนี่ยตอนแรกได้มาเนี่ยเนี่ยใบยาวๆเรียวๆอย่างนี้เลยนะเท่านิ้วก้อยอย่างเงี้ยต้นก็อยู่แค่เนี้ยเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ยได้เข้ากระโตเข้ากระกัดซี่เราก็เห็นว่าเขาเจริญเติบโตแบบไหนแต่ใช้เวลานี่แหละไม้เลี้ยงมาครึ่งปี ประมาณ 5-7 เดือนได้ขนาดนี้เพื่อนๆประมาณแต่สางห้วนแน่นอนเนาะนะป้าอ้อยให้ดูเพราะมันยุบลงไปของป้าอ้อยอะแต่ของป้าอ้อยน่ะเลี้ยงนอกตู้มาตลอดเลยเพิ่งจะมาใส่ตู้ได้2 เดือนจะบอกว่านี่เขามีนอมีเคี้ยวมีนอตาไม้ผ้าชินจ้ะ ตอนที่ป้าอ้อยเปลี่ยนกระทั่งอะก็จี๊ดนึงนะเพื่อนๆเนี่ยกุเปรันยักษ์กุเปรันนี่เลี้ยงมาครึ่งปีไม้สร้างหัวเห็นไหมมันก็แล้วแต่ว่าใครจะเลี้ยงแบบไหนยังไงเนาะเพราะว่าป้าอ้อยให้สังเกตอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราลองเข้ากัดซี่เนี่ยกัดมีซี่แดงซี่ชมพูเนี่ยเขามีหัวแน่นอนเนาะคิดเอาว่าอย่างนั้นเนาะ ถ้าเคี้ยวๆยังไงก็ยังไม่มีเนาะ นั่นแหละ เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเพื่อนๆวันนี้ป้าอ้อยก็ฝากเพื่อนๆนะจ๊ะต้องการใครที่สั่งบอนซี่ป้าอ้อยสั่งได้เลยจองได้เลยไม่เป็นไรป้าอ้อยเลี้ยงให้ดูแลอย่างดีเดี๋ยวป้าอ้อยได้ใส่ปุ้ยด้วยนะรอบเนี่ยเพราะว่าหยุดไล่วันจะชวนคุณสามีเนี่ยโละตู้โละอะไรทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย จะตั้งไว้ให้มันเต็มดงแล้วป้าอ้อยก็มีบอนฟอร์มกอใหญ่ กอใหญ่เลยแหละกระถาง15 นิ้วประมาณนั้น15 15 16 17 18ใหญ่ใหญ่มากแหละ ตะกร้าใหญ่เลย <coughs> ถ้าใครสนใจทักป้าอ้อยได้ข้อดูได้เพราะป้าอ้อยไม่ได้ยกมามันก็หนักอยู่เนาะเพื่อนๆเลยไม่ได้เอามามุ่นให้ดูอย่างเงี้ยมันไม่ถนัดแต่รูปหน้าปกก็มีดูรูปหน้าปกได้ใช่จะมีงาวกวนอูมีปีกนางฟ้านะจ๊ะซี่ขาวๆนั่นคือปีกนางฟ้านะไม่ใช่กวนอิมนะจ๊ะ ปีกนางฟ้าเป็นบอนซี่ที่ห้ายากนะเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้ วันนี้ป้าอ้อยก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะแล้ววันนี้ถ้าป้าอ้อยผิดพลาดแนะนำอะไรผิดๆไปป้าอ้อยขอโทษด้วยนะจ๊ะอันนี้เห็นไหมเพื่อนๆนี่มันแตกแล้วดีใจจังเลยนี่แหละเพื่อนๆวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะขอให้เพื่อนๆทุกคนจึงโชคดีนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะสวัสดีจ้า